ผ่านพ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับงานมหกรรมชี้ช่องรวย 2011 ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สทท. ครบรอบ 23 ปี ร่วมกับบริษัท People Media จำกัดผู้ผลิตสื่อ SME อย่างครบวงจร เรียกได้ว่าเป็นงานยิ่งใหญ่แห่งปีที่ใครๆหลายๆคนก็กล่าวถึงเลยนะครับ ซึ่งงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณยันยงพวงราชปลัดกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยคุณรัตนาเจริญศักดิ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย และคุณนรินทร์ทิพย์วิริยะบัณฑิตกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท People Media จำกัดร่วมกันเปิดงานด้วยครับ
SME จึงมีบทบาทสำคัญ ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ ของประเทศไปอย่างยั่งยืน เป็นกลไกหลักในการฟื้นฟู และเสริมสร้างความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ
การกระจายรายได้จากกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจไปสู่กลุ่มคนต่างๆทำให้เกิดการจ้างงานและประชาชนมีรายได้ ซึ่งเป็นตัวช่วยให้โครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคม ในภาพรวมดีขึ้น
การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยนับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะของบริษัท People Media จำกัด เราเองมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการหาโอกาสในการลงทุน ตลอดจนถึง โอกาสในการพัฒนาธุรกิจให้เข้มแข็ง นะคะ
นับว่าเป็นงานที่อลังการงานสร้างเพื่อคนไทยได้มีอาชีพกันจริงๆเลยนะครับ เพราะมีหน่วยงานภาครัฐที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนธุรกิจ SME ตลอดจนสถาบันการเงินต่างๆ ที่มาให้คำปรึกษาในเรื่องสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการ SME และให้คำแนะนำในการประกอบธุรกิจ รวมทั้งผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศกว่า 200 ธุรกิจครบทุกหมวดหมู่ มารวมพลังกันสร้างเถ้าแก่ใหม่เพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยกันครับ
การมาร่วมมหกรรมชี้ช่องรวยในวันนี้นะคะ ถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากค่ะ เพราะว่าในงานนี้นะคะ ทุกท่านจะได้พบกับการร่วมธุรกิจในหลายรูปแบบด้วยกัน
งานนี้นะครับผมว่าเป็น งานที่จุดประกายให้กับลูกค้า SME นะครับที่สนใจอยากจะหาอะไรทำใหม่ๆนะครับ
ขอขอบคุณงานมหกรรมชี้ช่องรวยในครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าทำให้เปิดโอกาสให้ HP นะคะ ได้พบปะกับผู้ประกอบการอย่างหลากหลายทีเดียวนะคะ
สำหรับใครก็ตามที่มีธุรกิจนะครับ ที่อยากจะให้คนรู้จักมากๆ หรือว่าหาแบบ partner ทางธุรกิจนะครับ ก็มาร่วมงาน SME ชี้ช่องรวยได้นะครับ รับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ อยากจะมีธุรกิจ SME เป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมงานนี้ได้ค่ะ หรือว่าถ้าอยากจะต่อยอดธุรกิจนะคะ ก็มาร่วมงานได้เหมือนกัน เพราะบางธุรกิจก็สามารถที่จะโคกันได้เป็นคู่ค้ากันได้ค่ะ
เรียกว่าใครมางานนี้จะได้พบกับเจ้าของธุรกิจตัวจริงเสียงจริง เพื่อการเจรจาธุรกิจต่อรองกันได้แบบตัวต่อตัวเลยล่ะครับ นอกจากนี้ในงานยังมีการให้ความรู้ทั้งการสัมมนาและการอบรมอาชีพฟรีตลอดทั้งงานอีกด้วยล่ะครับ และไฮไลท์ที่สำคัญของงานนี้ก็คือ ผู้ที่ซื้อธุรกิจในงานนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นรถกระบะวีโก้ไปเป็นเจ้าของเพื่อการประกอบธุรกิจกันแบบฟรีๆเลยล่ะครับ ในวันนี้เราก็จะทราบกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีไปติดตามชมกันเลยครับ
ตอนนี้มาถึงเวลาอันลุ้นระทึกนะครับสำหรับผู้ที่ได้ร่วมมหกรรม SME ชี้ช่องรวยเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับที่ MCC Hall The Mall บางกะปิแล้วก็ซื้อธุรกิจในงานมหกรรมนี้นะครับทุกท่านที่จองธุรกิจนะครับทุกๆ 1,000 บาท จะได้รับคูปอง 1 ใบนะฮะเพื่อชิงรางวัล รางวัลก็เป็นรถกระบะ Toyota Vigo 1 คันนะครับซึ่งตอนนี้ครับผมพร้อมกับสักขีพยานและผู้ที่จะมาจับรางวัลให้กับ 1 ผู้ที่โชคดีนั้นอยู่กับเราแล้วครับพบกับท่านอาจารย์ดร.สำราญภูอนันตานนท์นะครับอาจารย์สำราญสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณฮักครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการ SME Bank คนแรกแล้วก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนรายการ
สวัสดีครับ
SME ชี้ช่องรวยมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับเจ้าของรายการนะครับพี่เปียก
ครับคุณฮัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณนรินทร์ทิพย์นะฮะ คุณนรินทร์ทิพย์วิริยะบัณฑิตกุลและอีกท่านหนึ่งนะครับสักขีพยานจากกรมการปกครองนะครับคุณกิติพงศ์ยามีนะครับสวัสดีครับพี่กิติพงศ์ครับเอาละครับตอนนี้อาจารย์สำราญพร้อมแล้วนะครับ1 2 3อาจารย์ครับพร้อมเริ่มครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้ยังฮะได้แล้วนะครับโอเคนะฮะ
โอ้
ครับ
ผู้ที่โชคดีนะครับ โอ้โหอยู่เดี๋ยวกรุงเทพนี่เองนะครับนะฮะชื่อคุณทีคายุ สุพัทยาใสนะฮะขอแสดงความยินดีกับคุณทีคายุด้วยครับและในโอกาสนี้ครับใครขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สำราญได้กล่าวแสดงความยินดีสักเล็กน้อยครับกับความสำเร็จของมหกรรมชี้ช่องรวยซึ่งเพิ่งจับไปเมื่อเร็วๆนี้ครับ
ครับ ความจริงเนี่ยปัจจุบันนี้ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะมองหาอาชีพขึ้นมานะฮะ
ครับ
ผมก็รู้สึกว่าทางคุณรินทิพย์
นรินทิพย์
นะซึ่งได้พยายามที่จะจัดมหกรรมชี้ช่องรวยขึ้นมานี่ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนเราได้มีโอกาสที่จะค้นหาอาชีพของตัวเองนะครับซึ่งผมคิดว่างานนี้เนี่ย
ครับ
เป็นประโยชน์กับทุกๆคนแล้วก็สิ่งที่ น่าจะภูมิใจด้วยก็คือคนทั่วๆไปให้ความสนใจกับงานนี้มากๆเลยนะครับ
ก็ก่อนจากการอยากถามพี่เปียกหน่อยครับว่า feedback หรือผลตอบรับที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างครับพี่เปียก
ก็มีผู้ ชมทั้งรายการเราแล้วก็จากนิตยสารแล้วก็ทราบจากสื่ออื่นด้วยนะคะเข้าชมงานครั้งนี้อย่างมากมายเป็นประวัติการณ์นะคะก็เฉพาะที่ลงทะเบียนมาในงานนี้เนี่ยทั้งหมด
อืม อืม ครับ
60,000 กว่าคน
โอ้โห
นะคะทำให้เกิด
ครับ
เงินหมุนเวียนมีเกิดการซื้อขายและก็
ครับ
มีคนที่ตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจนะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 พันคน
ครับครับ
นะคะซึ่งถ้าเราคำนวณมูลค่าของการซื้อขายแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ก็ไม่ต่ำกว่า 400-500 ล้านบาท
โอ้โห
นะคะ
เยี่ยมจริงๆนะฮะสำหรับแฟนๆรายการที่สนใจนะครับอยากจะทราบว่าโอ้มหกรรมชี้ช่องรวยนี่นะความคืบหน้าโอกาสที่จะจัดอีกต่อไปเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่อย่างไรยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามได้จากรายการ
ค่ะ
SME ชี้ช่องรวยแล้วก็นิตยสาร SME ชี้ช่องรวยแล้วก็ทุกสื่อในเครือของ People Media วันนี้เราขอขอบคุณอาจารย์สำราญนะครับ
ค่ะ
ครับ
และพี่กิติพงศ์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่เปียกครับขอบคุณมากครับนะฮะ